เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม สามก๊ก Reborn ทรี ดี นะครับ และวันนี้ฮะเราจะมาแนะนำระบบย้ายดาวในก๊กนะครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกาหลีระบบนี้เข้าแล้วนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำกันก่อน เพื่อที่จะได้ว่ารู้ก่อนเซิร์ฟไทยเข้ามาเนอะเวลาเข้ามาแล้วจะได้ใช้จริงถูกนะฮะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็เข้ามาเขาเรียกว่าที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเป็น ไอ ดี ของคุณเอกนะครับ ก็ขอบคุณคุณเอกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ให้ยืม ไอ ดี มาเขาเรียกว่าในการรีวิวเนอะนะครับเดี๋ยวกดรับมา <laughs> อ่างเปามา โอเค อ่ะ เงื่อนไขการย้ายดาวในก๊กเนี่ย มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าเงื่อนไขอะไรวุ่นวายเลยนะครับ กดตรงนี้เลยปึ๊กบวกนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้นะครับไอ้เครื่องหมายสลับเนี่ย นะครับ มันจะอยู่หน้าเดียวกับการย้ายตัวทองเนอะนะครับ แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเป็นสีแดงละนะครับ คราวนี้เนี่ยการย้ายดาวในก๊กนะครับ คืออะไรนั่นก็คือเขาเรียกว่าอ่าการที่ว่าอ่า อย่างตัวที่แบบในก๊กเราที่แบบว่ามันแบบมันดาวไม่มันดาวน้อยกว่ากันไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเราก็จะย้ายเพื่อที่จะได้ให้ความสำคัญในการใช้งานมันหรือว่าในการทำคู่หูมันนะครับอ่ะมาดูนะ เดี๋ยวเราอาจจะกดเตียวก๊กดูก่อนก็ได้ อ่ะไม่เอาดีกว่าเอาเตียวหุยดีกว่าโอเคอย่างเตียวหุยเนี่ยหกดาวนะครับ เวลาเรากดมาฝั่งเนี้ย เวลาเราเลือกเราเลือกตัวไหนนะครับ ฝั่งเนี้ยมันจะล็อกก๊กให้เลยนะครับ และมันจะล็อกเกรดให้ด้วยนะครับ เกรดเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ เกรดสิบหกใช้หกร้อยทอง เกรดสิบห้าใช้ห้าร้อยทอง ต่อหนึ่งตัวนะครับในการแลกนะอ่ะเดี๋ยวดูนะ นี่คือเตียวหุยนะพอกดปั๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่าตัวที่แลกได้ตอนนี้มีอยู่แค่สองตัวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่จะเอามาแลกดาวสลับดาวกันเนี่ย มันจะต้องไม่อยู่ในทีมและไม่อยู่ในตำหนักด้วยนะครับอ่ะอย่างในกรณีกดแบบนี้ปั๊บมันก็จะบอกเนาะนะครับ อ่ะอันนี้คือเกรดสิบหกในการจะหกร้อยทองเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะแลกก็กดตรงนี้ไปเลยนะฮะ อ่ะถ้าเกิดเราไม่แลกล่ะเราก็ออก สมมติเราจะแลกเกรดสิบห้าล่ะนะครับ เกรดสิบห้าอ่ะอย่างแบบเตียวก๊กแล้วกันนะครับแลกไปเลยดี อ่ะแบบอ่ะ แลกหลิงฉี นั่นก็คือห้าร้อยทองครับ อ่ะอย่างที่บอกเนาะง่ายๆนะครับ คราวนี้เนี่ย ที่บอกว่าต้องมาปลดนะครับ ปลดออกจากทีมแล้วเนี่ยก็ต้องปลดออกจากตำหนักด้วยนะครับเนี่ยพวกนี้ก็ถอดออกนะมันมันถึงจะเอาไปเขาเรียกว่าสลับได้นะครับ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกว่าน่าจะต้องถามกันแหละนะครับ ว่าไอ้พวกตัวแดงทำเป็นตัวทองเนี่ย คือถ้าแบบเราไม่อยากใช้แล้วเราจะสามารถแบบสลับดาวได้ไหมพี่นู่นนี่นั่นนะครับ ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเขาเรียกว่าเรียกคืนขุนพลเกิดใหม่มันก่อนนะครับ อย่างเงี้ย อย่างในกรณีของคุณเอก อันนี้มีตันฮกเป็นทองแล้วเนอะนะครับ เราก็ไปเขาเรียกทำขุนพลเกิดใหม่ เพื่อเขาเรียกว่าปลดตัวทองออกจากมันนะครับ แต่ว่าของที่มันออกมาเนี้ยคือไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีใช้ไม่เหมือนของเรา แต่ว่ามันคือฟังก์ชันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครแบบเฮ้ยแบบแบบมีตัวทองแล้วแบบเปลี่ยนใจตัวนั้นดาวเยอะแล้วมันไม่ได้ใช้หรือว่า หรือว่ามันมันต้องแบบเขาเรียกว่าต้องเอาไปเป็นคู่หูอะไรอย่างเงี้ยก็ปลดออกแล้วก็ไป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 แลกดาวไปย้ายดาวกันคืนได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปใส่คืนก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> ตะกี้ตะกี้เอาใครใส่ไปวะเดี๋ยวชิบหายแล้วโอเคโอเคนี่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  เออใส่นี่ไป สลับของคุณเอกมาเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอีกโอเคอ่ะ คราวนี้เนี่ยข้อดีของมันนะครับ ข้อดีของฟังก์ชันนี้มันคือ เวลาเราเขาเรียกว่าเขาเรียกไงดีอะแบบเวลาเราขาดตัวอะไรเป็นหลักแล้วกันเนอะอย่างในกรณีสมมุติว่าอ่ะอย่างแบบ ตีเป็นตีตีเป็นซุนกวนแดงก่อนแล้วกันนะไม่ต้องเอาทองนะครับคือในยิ่งอย่างในกรณีสมมุติว่าเราอยากจะใช้ซุนกวนเนี่ยแต่ว่า ซุนกวนเราดาวน้อยนะครับ แต่ว่าตัวอื่นเราเนี่ยแบบเขาเรียกว่า ในในก๊กง่อเนี่ยเราดาวเยอะ อย่างเช่น ปึ๊บ อ่ะซุนกวนเกรดสิบห้าเนอะ อ่ะอย่างแบบเป็นไต้เกี้ยวแล้วกันอย่างในกรณีสมมุติว่า ซุนกวนสองดาวไต้เกี้ยวห้าดาวแล้วแล้วเราอยากจะใช้ซุนกวน เราก็ไปสลับกันนะครับเอาซุนกวนไปสลับกับไต้เกี้ยวก็จบแล้วก็จะได้ซุนกวนห้าดาวนะครับอืมนะ นั่นก็คือการสลับในการใช้งานตามปกตินะขาดตัวไหนสลับใช้ตัวนั้นนะครับ และอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นประโยชน์นั่นก็คือเวลาเราเอาสลับเอาคู่หูครับ คู่หูอยู่ไหนวะโอเค อ่านไม่ออก <laughs> โอเค อย่างในกรณีแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่า ปัญหาหลักๆหลายๆคนเนี่ยเปิดตัวนู่นตัวนี่ไม่ค่อยออกคู่หูไม่ค่อยตรงนะครับก็จะสามารถสลับเอามาใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับแบบเอออย่างสมมุติเราแบบว่าเฮ้ยเราสมมุติเราเราไม่มีริบองแล้วกันนะครับเราขาดริบองแต่เรามีตัวอื่นแบบเกรดสิบหกอะไรเงี้ยแต่นี่คือในในในกรณีแบบก๊กง้อด้วยกันแต่ส่วนใหญ่มันก็ใช้แล้วนะอันนี้คือแบบอันอันนี้คือพูดแบบอ้างอิงนะฮะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบเราก็มาสลับเพื่อให้มันได้แบบ ให้มันได้แบบริบอง ตรงกับวาสนากี่ดาวก็ว่าไปอะไรเงี้ยห้าดาวอะไรเงี้ยฮะเออนะครับ อ้างอิงอ้างอิงนะประมาณนี้ครับเพราะว่าฉะนั้นแล้วมันก็จะได้ประโยชน์ในกรณีที่ว่า หนึ่งเลยคือจะได้ตัวที่เราต้องการใช้งานจริงๆนะครับอืมสองก็คือจะได้ในการที่ว่าเออบางทีเราเปิดมาแล้วแบบตัววาสนามันไม่ตรงเราก็จะได้สลับตัววาสนามาใช้ในกรณีที่ตัวเขาเรียกว่าที่ตัวที่เราสลับแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้จริงๆด้วยนะครับมันก็จะมีประโยชน์ประมาณสองอย่างนี้นะนะครับก็ถือว่ามารีวิวคร่าวๆให้ดูกันแล้วกันนะครับส่วนเขาเรียกว่าเงื่อนไข ของเซิร์ฟไทยเนี่ยเดี๋ยวรอเข้ามาอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวพี่มาเขาเรียกว่า มาทำให้แบบเป็นเวอร์ชันภาษาไทยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันของภาษาเกาหลีเนาะมันอาจจะดูแบบเขาเรียกว่าอาจจะไม่เต็มอิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวพวกของภาษาไทยพี่จะย้ายให้ดูนะครับคือห้าร้อยทองสลับไปก็ ก็ไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดว่ามีพี่คิดว่าพี่น่าจะได้สลับตัวที่ใช้ด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวอาจจะสลับโชว์ก็ได้นะครับอืมประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าตัวตัววาสนาพี่ตัวคู่หูพี่ก็ขาดไปเยอะเลยแหละ <laughs> รอฟังก์ชันนี้มาเหมือนกันนะฮะโอเค งั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเขาเรียกว่าการย้ายดาวในก๊กเนอะนะครับจำง่ายๆเลยว่าเกรดสิบห้าใช้ห้าร้อยทองเกรดสิบหกใช้หกร้อยทองนะครับและตัวที่เป็นตัวทองอยู่ก็ไปปลดทองมาก่อนแล้วก็ให้เป็นตัวแดงเราถึงจะแบบย้ายได้นะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถย้ายได้ในก๊กเราตามใจเลยก็อาจจะเสียทองหน่อยนะครับก็ ถามว่าย้ายเยอะก็ไส้แตกเหมือนกันนะสมมุติว่า ย้ายตัวหนึ่งห้าร้อยใช่ไหมย้ายแบบ <laughs> ย้าย ย้ายห้าตัวเท่าไหร่แล้ววะ ห้าห้ายี่ห้าสองพันห้าอะไรก็ก็ก็แอบไส้แตกอยู่นะอะไรอย่างนี้แต่ก็โอเคเขาเรียกว่าการย้ายมีความเสี่ยงโปรดดูดีๆก่อนกดย้ายแล้วกันไม่งั้นอาจจะเสียทองได้นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะครับยังไงแล้วก็ถ้าเขาเรียกว่าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและไลฟ์ครั้งต่อไปครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะ